น้ำผลไม้สดปั่นนะคะ น้ำแข็ง 1 แก้ว 18 ออนซ์ ตรงนี้เป็นสตรอเบอรี่ 2 ลูกนะคะ แล้วก็แอปเปิลแดงครึ่งลูกนะคะ แครอทประมาณ 5 ชิ้น
แต่TikTok หรือไทย ทำไมไม่ตัด
น้ำมะนาวคั้นสดนะคะ 3 ช้อนชา เกลือนิดนึงนะคะ น้ำเชื่อม 2 ช็อตนะคะ สูตรน้ำเชื่อม น้ำเชื่อม 1 กิโล น้ำเดือด 2 ลิตรค่ะ โซดาช็อตหนึ่ง
ตูม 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 ตัดไหน
โอ้ยสีเนี้ยกับสีในคลิปอะไม่เหมือนกันเลยอะ เห็นไหม
อันนี้สีส้มอันนี้สีชมพู
อันนี้ออกในเนี้ยออกชมพูนะ แต่ว่าในคลิปเบิ้มอะมันออกสีส้ม ร้อนร้อนร้อนดูดหน่อย ดูดหน่อย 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 <laughs> ยิ้มหวานหน่อย